ใครบ้าง ที่เกิดธรรมสังเวชอย่างแท้จริง มีใครบ้างไหม สมมติว่าชาวโลกมีหมื่นล้านคน จะมีคนเกิดธรรมสังเวชกี่ร้อยกี่พัน กี่หมื่นล้าน น้อยนัก ที่จะเข้าใจในหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัส ทั้งๆที่เห็นกันอยู่ ว่าชีวิตทุกชีวิตนั้น เราเกิดขึ้นมานั้น ไม่ได้เอาอะไรมาเลย แม้แต่ร่างกายของเรา ก็จะต้องมาเอาอยู่ในโลกอันนี้ ร่างกายทุกส่วน ก็มาได้อยู่ในโลกนี้เอง เรามาจากภพใดภูมิใดนั้น ไม่ได้เอาอะไรมาเลยแม้แต่นิด พอได้อัตภาพร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ แม่เราก็คลอดออกมา พอคลอดออกมาก็ไอ้เรื่องคลอดลูกเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเหตุให้เกิดความสบาย เป็นทุกข์แทบตาย แม่ก็แทบตาย พ่อก็วิตกกังวลแทบตาย แล้วสัตว์ผู้เกิดออกจากท้องแม่มา ก็แทบตายเช่นกัน แล้วมีใครบ้างเกิดธรรมสังเวช ผู้เป็นแม่ เจ็บแทบตายร้องครวญคราง และบางคนถึงกับถึงชีวิต ลูกก็ตายอยู่ในท้อง แม่ก็ตาย เพราะออกลูก อันนี้เราท่านก็เห็นกันชัดอยู่ มีใครบ้างไหมกลัวสิ่งเหล่านี้ เกิดธรรมสังเวชในใจมีบ้างไหม น้อยคนนัก แม้แต่ ฝ่ายบรรพชิตของพวกเรานี่แหละ เวลาคนตาย ญาติโยมก็ มีขันดอกไม้ไปอาราธนา ความจริงญาติโยมเขานิมนต์ไปพิจารณาปลงธรรมสังเวช เพื่อให้เกิดความสลดสังเวชในชีวิต ว่าทุกคนนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรไปพิจารณา อัตภาพร่างกายนี้มันไม่จีรังยั่งยืน ไม่มั่นคงถาวร เกิดมาในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายสลายตายไปทั้งสิ้น เขานิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรไปปลงธรรมสังเวช ลองคิดดูว่า มีกี่รูปที่เกิดธรรมสังเวชจริงๆมีบ้างไหม ความจริงก็มีอยู่แต่มันมีปริมาณน้อย ส่วนมากแล้วไปปรงธรรมสังเวชอนิจจาวัตสังขารา อุปัฏฐวยธัมมิโนอุปจิตตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมลิงสุจะมริสเร ตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย ท่านแต่งไว้ดีดีปราชญ์ท่านแต่งเอาไว้ ท่านกล่าวเอาไว้ท่านชี้แจงแสดงเอาไว้นั้นดีเหลือเกิน แต่พอพระสงฆ์องค์สามเณรไปปรงธรรมสังเวช ก็ไม่ได้ทำให้เกิดธรรมสังเวชอะไร ดังนี้เป็นต้น ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ญาติโยมก็เห็นพ่อตายอยู่แม่ตายอยู่สามีตายอยู่ภรรยาตายอยู่ ญาติญาติก็ตาย แม้แต่ชาวต่างประเทศ ชาติใดภาษาใด จะเป็นประธานาธิบดีใหญ่ขนาดไหนกษัตริย์ ใดประเทศใดก็ตามจะต้องถึงสวรรคตสิ้นพระชนม์เป็นต้น ตายตามลำดับ ก่อนที่จะตายนั้นใช่ว่ามันจะมีความสบาย ความแก่ ความแก่นี่ใช่ว่าทำให้บรรดาสัตว์โลกมีความสบาย ไม่ใช่ ทุกคนไม่ปรารถนาความแก่ เพราะความแก่นี้นะ มันชำรุดทรุดโทรมมันโทรมมางั้นเถอะ มันไม่ใช่ทำให้เกิดความเจริญมันเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดามันก็เสื่อมอยู่แล้ว พอออกมาก็เสื่อมไปตามลำดับเสื่อมในเบื้องต้นเรียกว่าปฐมวัย ปฐมวัยเรียกว่าเสื่อมในเบื้องต้นเพราะวยะนี่แปลว่าเสื่อม ปฐมแปลว่าในเบื้องต้น เสื่อมในเบื้องต้นเรียกว่าปฐมวัย ตั้งแต่เกิดจนถึงยี่สิบห้าปี อันนี้มันเสื่อมไปตามลำดับถึงยี่สิบห้าปี จากนั้นไปก็เรียกว่ามัชฌิมวัย มัชฌิมะก็แปลว่าในท่ามกลางวยะก็แปลว่าเสื่อม อัตภาพร่างกายของชาวโลกทั้งหมด เสื่อมในท่ามกลางจากยี่สิบหกปีไปตามลำดับ เสื่อมไปถึงห้าสิบปี ลองคิดดูที่ว่า มันเจริญขึ้นไหม ไม่ใช่เลย ตามหลักธรรมและไม่ใช่เจริญเป็นความเสื่อม แต่โลกสมมติว่าตั้งแต่เกิด มาถึงกลางคนนี่เรียกว่าวัยเจริญ จากกลางคนก็เรียกว่าวัยวัยแก่ แต่โดยหลักธรรมแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เสื่อมมาตั้งแต่อยู่ในท้องของของคุณแม่ เรียกว่าครรภ์แก่ มันแก่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ทีนี้จากห้าสิบเอ็ดปีไปเรียกว่าปัจฉิมวัย ปัจฉิมะแปลว่าสุดท้าย วยะแปลว่าเสื่อม ลองคิดดูที่ว่า วาระสุดท้ายของชีวิต เรียกว่าวัยสุดท้าย คือมันเสื่อมในวาระสุดท้ายของชีวิต ในเมื่อมันเสื่อมไปอย่างนี้ความแก่ก็ปรากฏชัดขึ้น ผมก็ขาวขึ้นร่างกายก็เหี่ยวย่น หูตาก็ฝ้าฟาง ทุกสิ่งทุกอย่างว่างั้นเถอะในร่างกายนั้นเสื่อมไปตามลำดับทั้งสิ้น ทั้งทั้งที่เห็นกันอยู่อย่างนี้ แล้วมีใครบ้างไหม กลัวสิ่งเหล่านี้ มีบ้างแต่ว่ามันมีปริมาณน้อย นอกจากนั้นร่างกายของคนเราทั้งโลก มีความเจ็บ มีความปวด มีความเจ็บป่วย เจ็บปวดเกิดจากความเพียร เกิดจากการนั่งนานยืนนานเดินนานนอนนาน อันนี้อันหนึ่ง เกิดจากความป่วยไข้อันหนึ่ง ร่างกายของชาวโลก ก็ได้รับเสมอกันทั้งสิ้น ความเจ็บความปวด ความเจ็บความป่วยได้รับกันโดยทั่วหน้า ความเจ็บความปวดความเจ็บความป่วยไข้ มันทำให้เราท่านสบายหรือก็ไม่ใช่ ไม่มีใครปรารถนาอีก เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันทำให้เราลำบาก อันนี้ทุกชีวิตจะต้องได้รับ เราก็เห็นชัดอยู่ เพราะทุกคนนั้นเคยเจ็บเคยปวดเคยป่วย บางคนก็สารพัดโรค ทางโรคเบาหวานโรคความดันโรคกระเพาะโรคเส้นโรคเอ็นโรคเลือดโรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุงสารพัด เห็นชัดอยู่ แล้วมีกี่คนที่เกิดธรรมสังเวช ก็เกือบจะไม่มี และสุดท้าย หมดลมหายใจ การหมดลมหายใจนั้นเรียกว่าตาย ตามภาษาสมมุติ เรียกว่าตาย ไอ้การตายนี้เนี่ย มันทำให้เกิดความวิปโยค เรียกว่าพลัดพรากทีนี้ เกิดความวิปโยคโศกสัน ลำพึงลำพันอาลัยอาวรณ์ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความสุขหรือไม่ใช่ ทำให้เกิดความทุกข์ทั้งนั้น ไอ้คนที่ร้องไห้ ก็ไม่นานก็จะต้องตายเช่นกัน คนตายไปก่อนก็ตายไป คนอยู่สุดท้ายภายหลังก็ตายกันไปตามลำดับ ทุกรูปทุกนามจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น เห็นกันถึงขนาดนี้ เผากันอยู่แล้วเผาอีก เผาแล้วเผาอีกเก็บกระดูกก็เก็บแล้วเก็บอีก ถามว่าจิต เกิด ความสลดสังเวชบ้างไหม ขนาดไปพระไปพิจารณากระดูก เณรไปพิจารณากระดูก ลูกๆหลานๆญาติๆไปเก็บกระดูกกัน เกิดธรรมสังเวชบ้างไหม น้อย บางทียังหิ้วเหล้าไปกินกันอย่างสนุกสนาน ไปเก็บกระดูก งานคนตายนี่ขึ้นโต๊ะจีน เลี้ยงกันอย่างมโหฬารฉลอง พ่อตายก็ฉลองพ่อ แม่ตายก็ฉลองแม่ โดยเฉพาะผู้มีอันจะอยู่จะกินกลัวเสียหน้า พอพ่อตายแม่ตายปู่ย่าตายายตาย จะต้องจัดเลี้ยงโต๊ะจีน บนโต๊ะจีนนอกจากอาหารธรรมดาแล้ว ยังมีเหล้ามีเบียร์สารพัด กินกันแล้วก็สนุกสนานร่าเริง แถมยังเอามหรสพมาเสพงันอีกฉลองอย่างใหญ่หลวง เกิดธรรมสังเวชไหม ไม่มีทางเลย ทีนี้ในเมื่อ เราท่านทั้งหลายพิจารณาถึงจุดนี้แล้วมันเกิดจากอะไร ทำไมชีทำไมคนเราจึงไม่เกิดธรรมสังเวชบ้าง ทำไมจิตจึงไม่เกิดความสลดสังเวชบ้าง อย่างพระเราไปในนี้เนี่ยนะ อนิจจาวัฏสังขารา ตาก็สอนใส่ดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง โยมถวายเยอะไหม มีไหม ถ้าใส่น้อยก็ยังพลยังบ่นอยู่ ถ้าใส่ปัจจัยน้อยยังบ่นอยู่ แทนที่จะเกิดความสังเวชสลดใจ พออนิจจาวัฏสังขาราจิไรนะ มองดู ไทยทานของญาติของโยม ไปเอาไทยทานต่างหาก ไม่ได้ไปปรงธรรมสังเวชเลยอย่างนี้ก็มี ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ในเมื่อเราพิจารณาให้รู้ชัดตามสภาพความเป็นจริงข้อนี้ มันไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นเลย นอกจากอำนาจฝ่ายต่ำคือกิเลสครอบงำจิต อันนี้คือกิเลสมันเกิดครอบงำจิตปิดตาบังใจ มันปิดตาบังใจ ไม่ให้เห็นชัดตามความเป็นจริง นี่ไม่เห็นชัดตามความเป็นจริง มันจะเห็นเป็นอย่างอื่น เห็นคนแก่ก็เฉยเฉย เห็นคนเจ็บคนป่วยก็เฉยเฉย แม้แต่ตนเองแก่ยังเฉยเฉย คนอื่นแก่ก็เฉยเฉยตนเองเจ็บป่วยก็ยังเฉยเฉยอยู่บางคน คนอื่นเจ็บป่วยก็เฉยเฉยไปนั่งเฝ้ากันดูหน้าตาเศร้า เนี่ย ก็ยังไม่ได้เกิดความสลดสังเวชอะไรเลย เวลาเกิดการตายขึ้นมาก็เฉยเฉย นี่ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เกิดจากอำนาจกิเลส เห็นไหม อำนาจมันขนาดไหน มันปิดตาบังใจของชาวโลกให้ตาในนั้นมืดสนิท บอดสนิท มองไม่เห็นอรรถมองไม่เห็นธรรม มองไม่เห็น ตามสภาพความเป็นจริงเลย นี่อันนี้เพียงยกมาเพื่อให้พวกเราท่านทั้งหลาย ทำความเข้าใจว่ากิเลสเนี่ยมันมีอานุภาพขนาดไหน มันมีพลังขนาดไหน มีเล่ห์เหลี่ยมมารยา มีเล่ห์กลมารยา มากมายขนาดไหน ทั้งๆที่เห็นด้วยตาฟังอยู่ด้วยหู พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ ว่าชีวิตนั้นมันไม่จีรังยั่งยืน มันไม่มีสาระแก่นสารอะไร อย่าไปหลงไหลในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสิ่งที่เป็นสาระ พระองค์สอนอยู่อย่างนี้ แล้วก็ชาวโลกก็ได้ยินอยู่ แต่พอได้ยินแล้วเฉยๆ นี่ อันนี้ก็เกิดจากสภาพจิต สภาพจิตที่กิเลสมันครอบงำ มันเศร้าหมอง มันก็เลยไม่เกิดธรรมสังเวชอะไรเลย ยังร่าเริงเหมือนตนเองไม่แก่เจ็บป่วยตายเลย อันนี้คือพลังของกิเลส อำนาจของกิเลส มันครอบงำโลก มันครอบงำจิตของสัตว์โลก จนสัตว์โลกบางคน มองไม่เห็นตามอรรถตามธรรมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อานุภาพของมันมีมากถึงขนาดนี้ ขอให้คณะครูบาอาจารย์ตลอดผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งเถิด ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะกิเลสมันครอบงำจิต จิตใจมันเศร้าหมองขุ่นมัว ก็เลยมองไม่เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงวางหลักข้อปฏิบัติเอาไว้ เพื่อเพิกกิเลสนี้เสีย ทำลายตัวเศร้าหมองในจิตในใจของเรานั้นเสีย ด้วยการเจริญสมถภาวนาบ้าง เจริญวิปัสสนาภาวนาบ้าง เหมือนกับคณะครูบาอาจารย์ตลอดญาติโยมทั้งหลายประพฤติปฏิบัติกันอยู่นี้ อันนี้คือวิธีที่จะทำลายกิเลสทั้งหลายทั้งปวง กิเลสนั้นถึงแม้ว่าจะมีอานุภาพดังที่กล่าวมาแล้วก็จริงอยู่ แต่หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นเหนือกิเลส ถ้าผู้ใดนำหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติถูกต้องแล้ว กิเลสถึงแม้ว่ามันจะเก่งขนาดไหน มันจะครองสัตว์โลก ครองใจของสัตว์โลกมานานขนาดไหนก็ตาม มันก็จะต้องลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ จะเจริญขึ้นไม่ได้เลย อย่างที่เราเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ทุกวันนี้ ขอให้เดินเถอะ ตั้งใจเดินเถอะ กิเลสมันเก่งขนาดไหนก็เก่งเถอะ สู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราไม่ได้หรอก อันนี้ปรารภให้ฟังในเบื้องต้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์เห็นคนแก่เพียงครั้งเดียว เห็นคนเจ็บป่วยเพียงครั้งเดียว เห็นคนตายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น <coughs> พระองค์ก็เกิดธรรมสังเวช ถ้าเราจะพิจารณาดูแล้วเกิดจากอะไร บารมีธรรมที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาสมบูรณ์ ความดีนั่นเอง ความดีที่พระองค์สร้างมานั่นเอง ตั้งแต่ทานบารมี เหมือนกับเราท่านทั้งหลายสวดกันทุกวันทุกวันนี่นะ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา บารมี ทั้งที่เป็นบารมีธรรมดาอุปปารมีปรมัตถปารมี พระองค์ทรงบำเพ็ญมาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว จิตใจจึงจะ เห็นตามความเป็นจริง พอมองเห็นคนแก่เกิดธรรมสังเวช ชีวิตมีปัญหา ปัญหาของชีวิตคือความทุกข์ เห็นคนเจ็บป่วย ก็มองถึงปัญหา ว่าอันนี้เป็นปัญหาของชีวิต บรรดาสัตว์โลกทั้งหมดจะต้องตกอยู่ในสภาพปัญหานี้ทั้งหมด มองเห็นคนตาย พระองค์ก็ทรงพิจารณาถึงชีวิตว่ามันมีปัญหา ปัญหาของชีวิตนั้นก็คือความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากความแก่ความเจ็บป่วยและความตาย ความแก่ความเจ็บป่วยความตายเกิดจากอะไรเกิดจากความเกิด ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันจะต้องแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย พระองค์มองเห็นปัญหานี้ว่าเป็นปัญหาของชีวิต เพราะว่าทุกคนไม่ปรารถนา แก่ก็ไม่ปรารถนาเจ็บป่วยก็ไม่ปรารถนาตายก็ไม่ปรารถนากันทั้งสิ้น อันนี้คือบารมีธรรมที่พระองค์สร้างเอาไว้ บำเพ็ญมาจนเกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วพระองค์จึงได้สละโลก สละราชสมบัติ ออกสู่อภิเนกสกรม เสาะแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ คือหมายถึงคุณอันนี้นะ เป็นคุณธรรม ที่ทำลายความโลภความโกรธความหลง ราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปาทานอวิชชา พูดง่ายๆก็คือคุณธรรมอันนี้เกิดขึ้น ย่อมทำลายอำนาจของกิเลส